สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้ประจำวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับคุณธาริกาแก้วขาวและดิฉันคิงดาวจำจันทร์ค่ะ
ค่ะไปดูที่ข่าวเด่นประจำวันค่ะ พุทธศาสนิกชนชาวอุบลราชธานีค่ะ ร่วมฟังเทศธรรมสวนสามัคคีที่วัดป่าแสงอุดมกันอย่างคึกคัก ทางด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาเตือนประชาชนค่ะ ในช่วงนี้ภาคอีสาน อากาศเริ่มเย็นลงแล้ว อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียส และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ขอเชิญชวนผู้ปกครองพาบุตรหลานไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบ ทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้ในโต๊ะข่าวท้องถิ่นของวันนี้ค่ะ
มาถึงช่วงคำถามกันในวันนี้นะคะ ลุ้นรับโทรศัพท์มือถือจาก ดี แท็ก ค่ะ รุ่น โจอี้จัม สี่จุดศูนย์ นะคะ จำนวน หนึ่ง เครื่องค่ะ คำถามในวันนี้ถามว่า ดี แท็ก จัดแคมเปญยิ่งอยู่นานยิ่งรักกัน ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะคะ จัดขึ้นเป็นครั้งที่เท่าใด ขออภัยค่ะ เป็นปีที่เท่าใดค่ะ มี สอง ตัวเลือกคือข้อ หนึ่ง ค่ะ ปีที่ สอง หรือว่าข้อ สอง ปีที่ สาม ทราบคำตอบแล้วสามารถโทรเข้ามาร่วมสนุกนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก ห้า หนึ่ง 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 ค่ะเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีบรรยายให้ความรู้การขับเคลื่อนเครือข่ายคุณธรรมจริยธรรมแก่บุคลากรทางการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสาม วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีที่หอประชุมไพรพยอมมหาวิทยาลัย ราชภัฏอุบลราชธานี นายเสริมชัยนรงค์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดการประชุมเครือข่าย โรงเรียนคุณธรรม จริยธรรม พร้อมบรรยายพิเศษให้ความรู้คุณธรรม จริยธรรม สำหรับบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสาม ได้จัดขึ้นการจัดประชุมดังกล่าวเพื่อที่เป็นการสร้างความต่อเนื่องการพัฒนาคุณภาพคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้บริหารและครูทุกคนในโรงเรียนรวมทั้งการนำเสนอผลการดำเนินงานด้านคุณธรรมจริยธรรมที่โรงเรียนได้ดำเนินการไปแล้วเพื่อหาแลก เพื่อมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้เกิดเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมจริยธรรมสามารถครอบคลุมโรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสาม โดยมีผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสาม จำนวน สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คนเข้าร่วมประชุม ซึ่งคาดว่าผู้บริหารบุคลากรในโรงเรียนสามารถนำแนวทางวิธีการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมที่ได้รับจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปใช้ประโยชน์ในโรงเรียนและประโยชน์สูงสุดเพื่อการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา โดยมีนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นวิทยากรพิเศษให้ความรู้ในครั้งนี้ด้วย
จังหวัดอุบลราชธานีเตรียมรับมือและช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยหนาวค่ะ นายเสริมชัยณรงค์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าขณะนี้กำลังเข้าสู่ช่วงปลายฤดูฝนก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวซึ่งฝนมีแนวโน้มลดลงจากนั้นอากาศจะเย็นลงเป็นระยะระยะโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำหรับการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ภัยหนาวนั้นเบื้องต้นจังหวัดอุบลราชธานีขอแจ้งเตือนให้ประชาชนได้ระมัดระวังสุขภาพร่างกายจัดเตรียมเครื่องนุ่งห่มกันหนาวให้เพียงพอและระวังอัคคีภัยจากการก่อไฟผิงหรือการหุงต้มอาหารซึ่งจะทำให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินได้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวเพิ่มเติมว่าขณะนี้จังหวัดอุบลราชธานีมีอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสซึ่งถือว่ายังปกติแต่หากอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียสติดต่อกันเป็นเวลา สาม วันจะมีการประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยหนาวโดยจังหวัดจะดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวโดยเร่งด่วน
อีกทั้งยังเห็นความสำคัญในการสร้างคุณภาพของนักศึกษา เพื่อผลักดันคนที่มีทั้งความรู้จริยธรรมและคุณธรรม เพื่อไปพัฒนาประเทศชาติได้อย่างยั่งยืน อย่างไรก็ตามหนี้กยศไม่เหมือนหนี้ประเภทอื่น เพราะฉะนั้นไม่ควรรีบชำระให้หมดเร็ว เพราะดอกเบี้ยที่ต้องเสียตลอดระยะเวลา สิบห้า ปี มีจำนวนเงินไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินกู้ ทำให้ผู้กู้มีเวลามากพอที่จะวางแผนการใช้จ่ายในแต่ละวันตลอด สิบห้า ปี ดังนั้นเพียงวางแผนเก็บเงินวันละนิดอย่างสม่ำเสมอ ก็จะสามารถชำระหนี้กยศได้อย่างสบายใจ
พุทธศาสนิกชนชาวอุบลราชธานีร่วมฟังเทศน์ธรรมสวนะสามัคคีที่วัดป่าแสงอุดมกันอย่างคึกคักค่ะ วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา บรรดาพุทธศาสนิกชนพร้อมใจกันนุ่งขาวห่มขาวเข้าร่วมฟังเทศน์ธรรมสวนะสามัคคี พร้อมร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์และถวายสังฆทานเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาที่วัดป่าแสงอุดม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายทัชชัยศรีสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธาน ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวจังหวัดอุบลราชธานีได้กำหนดจัดขึ้นในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาตลอด สาม เดือน โดยจะเวียนไปตามวัดต่างๆทั่วทั้งจังหวัดจำนวน สามสิบหก วัด เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการรณรงค์ขับเคลื่อน สร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า จังหวัดอุบลราชธานี เข้าวัดตลอด สาม เดือน ถือเป็นแนวทางการปฏิบัติ โดยในเขตอำเภอเมืองอุบลราชธานีมีทั้งสิ้น สิบสอง วัด ซึ่งวัดป่าแสงอุดมเป็นวัดสุดท้ายของโครงการ นอกจากนี้ภายในภายนอกอุโบสถยังมีผู้มีจิตศรัทธามาร่วมตั้งโรงทานเพื่อให้ผู้มาร่วมงานได้ร่วมอิ่มบุญอิ่มท้องและแผ่บุญแผ่กุศลร่วมกันอีกด้วย
ทางด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาเตือนประชาชนค่ะว่าช่วงนี้ภาคอีสานอากาศเริ่มเย็นลงค่ะ ว่าที่ร้อยตรีธนสิทธิ์เอี่ยมอนันต์ชัยผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้กล่าวว่าในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สภาวะอากาศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นขณะนี้มีกำลังแรงเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วซึ่งมวลอากาศเย็นได้เข้ามาปกคลุมตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและหลายพื้นที่ได้รับความเสียหายจากลมกระโชกแรงในส่วนวันนี้ค่ะพายุฝนฟ้าคะนองจะเกิดขึ้นได้น้อยได้น้อยมากเนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงกำลังแรงกำลังแรงได้เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วเต็มที่จากนี้ไปอุณหภูมิจะลดลงประมาณ สามถึงห้า องศาซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีอุณหภูมิจะลดลงแน่นอน สองถึงสาม องศาโดยเมื่อช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสและในวันพรุ่งนี้ค่ะอุณหภูมิจะลดลงอย่างน้อย สอง องศาเซลเซียสประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สิ่งที่อยากจะเตือนให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงจากสภาพอากาศในช่วงนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วจากร้อนเป็นหนาวหรือเย็นลงอย่างรวดเร็วทำให้มีปัญหาต่อสุขภาพร่างกายโดยเฉพาะไข้หวัดประชาชนควรรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาสภาพอากาศที่หนาวเย็นในปีนี้ไม่น้อยไปกว่าปีที่แล้วซึ่งจะหนาวนานอย่างต่อเนื่องและอาจจะหนาวกว่าในปีที่แล้วซึ่งเดือนที่หนาวมากตามสถิติแล้วคือเดือนมกราคมอุณหภูมิอาจจะต่ำกว่า สิบหก องศาเซลเซียสจึงขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารพยากรณ์อากาศต่อไป
สภาวะอากาศของภาคอีสานของเราเนี่ย จะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นขณะนี้มีกำลังแรงได้เข้ามาปกคลุมภาคอีสานแล้วนะครับซึ่ง มวลอากาศเย็นเนี่ยได้เข้ามาปกคลุมตั้งแต่เมื่อวาน นะครับเมื่อวานตอนบ่ายๆเย็นๆซึ่งทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและหลายพื้นที่เนี่ยได้รับความเสียหายจากลมกระโชกแรงแต่ลักษณะแบบนั้นเนี่ยในวันนี้แล้วเนี่ย พายุ ฝนฟ้าคะนองจะเกิดขึ้นได้น้อยมากเนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงกำลังแรงได้เข้าปกคลุมภาคอีสานแล้วเต็มที่นะครับเต็มที่แล้วเนี่ย จากนี้ไปนะอุณหภูมิจะลดลงนะประมาณ สามถึงห้า องศา ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีอุณหภูมิจะลดลงแน่นอนนะประมาณสัก สองถึงสาม องศา เมื่อเช้านี้วัดอุณหภูมิได้ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสซึ่งเป็นอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ นะครับแต่วันพรุ่งนี้เนี่ยอุณหภูมิจะลดลงประมาณอย่างน้อยก็สององศาละก็อยู่ประมาณสักยี่สิบเอ็ดอ่ายี่สิบสององศาเซลเซียส
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญชวนผู้ปกครองพาบุตรหลานไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบค่ะ นายแพทย์สุรพรลอยหานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญชวนผู้ปกครองนำบุตรหลานไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบให้ครบเกณฑ์ที่ครบเกณฑ์ที่กำหนดเพื่อป้องกันโรคคอตีบแม้ผู้ที่เคยป่วยด้วยโรคคอตีบแล้วต้องได้รับวัคซีนเพื่อป้องกันโรคคอตีบในอนาคตเพราะการป่วยเป็นโรคคอตีบไม่ก่อให้เกิดภูมิคุ้มกันต่อการเกิดโรคซ้ำได้โดยสามารถฉีดได้ฟรีตามสถานีอนามัยศูนย์บริการสาธารณสุขและโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่ง ทั้งนี้โรคคอตีบเป็นโรคที่พบการระบาดเป็นช่วงๆ เป็นโรคติดเชื้อเฉียบพลันของระบบทางเดินหายใจ เกิดจากการติดเชื้อคอตีบซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่ง ชื่อโครินแบคทีเรียมดิฟทีเรีย ติดต่อโดยทางเสมหะ น้ำมูก น้ำลาย เช่น การจามหรือไอ หรือการใช้ภาชนะข้าวของเครื่องใช้ร่วมกับผู้ป่วย พบมากในแหล่งชุมชนหรือสถานที่แออัด เช่น สถานเลี้ยงเด็ก โรคนี้มีระยะฟักตัวเพียงแค่ หนึ่งถึงเจ็ด วันเท่านั้น ซึ่งผู้ป่วยจะแพร่เชื้อได้ตั้งแต่เริ่มป่วย โดยทั่วไปอาจจะแพร่เชื้ออยู่ได้นาน สอง สัปดาห์ อาจมีบางรายแพร่เชื้อได้นานถึง หก เดือน โรคคอตีบสามารถรักษาให้หายได้ถ้ามีอาการไข้ ไอก้อง เจ็บคอ ให้รีบไปพบแพทย์ เพื่อสั่งยาปฏิชีวนะให้รับประทาน ห้ามซื้อยารับประทานเอง มีพฤติกรรมสุขภาพที่ดีและถูกสุขลักษณะ เช่น ไอหรือจามให้ปิดปากปิดจมูก เป็นหวัดหรือโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจ ให้สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือให้สะอาดเสมอ หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโรคคอตีบ โรคติดเชื้อระบบทางหายใจอื่นๆ หรือแยกผู้ป่วยออก
สถานีตำรวจภูธรช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งจุดตรวจจุดสกัดจับกุมผู้ต้องหายาบ้าพร้อมของกลางจำนวน แปดสิบเจ็ด เม็ดค่ะ วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สภ.ช่องเม็ก พันตำรวจเอกสนมอุไรรักษ์ผู้กำกับการสภ.ช่องเม็กได้สั่งการให้พันตำรวจโทนิพนธ์ อินทรกำแหงรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.ช่องเม็กนำกำลังชุดสืบสวนและอาสาสมัครเหยี่ยวเวหาร่วมกันจับกุมพลทหารบุญหลายลือเดชหรือรันอายุ ยี่สิบสาม ปีชาวไทยที่อยู่ศูนย์การบินทหารบกอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีท้าวโพอินอาสาหรือโพอายุ ยี่สิบแปด ปีชาวลาวที่อยู่บ้านห้วยนาเมืองจำปาสักแขวงจำปาสักสปป.ลาวและท้าวไอประทุมทองอายุ สี่สิบสอง ปีชาวลาวที่อยู่บ้านนาดงเมืองจำปาสักแขวงสปป.ลาว ขออภัยค่ะแขวงจำปาสักสปป.ลาว นำยาเสพติดมาจำหน่ายในเขตพื้นที่รับผิดชอบโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้ตั้งจุดตรวจจุดสกัดที่ถนนสายช่องเม็กบุญทริกพบรถต้องสงสัยจึงให้สัญญาณให้รถหยุดเพื่อขอทำการตรวจค้นพบพลทหารบุญหลายลือเดชเป็นผู้ขับขี่และท้าวโพนั่งอยู่เบาะหน้าแถวเดียวกันกับคนขับส่วนท้าวอ่ายนั่งอยู่ห้องโดยสารแคบด้านหลังคนขับจึงได้เชิญตัวบุคคลทั้งสามลงจากรถเพื่อขอตรวจค้นภายในรถยนต์จึงทำการค้นผลการตรวจค้นพบยาบ้าจำนวน แปดสิบเจ็ด เม็ดซุกซ่อนอยู่ใต้พรมเช็ดเท้าข้างคนขับโดยบรรจุในถุงพลาสติกสีฟ้าแบบกดปิดจำนวน ยี่สิบสาม เม็ดค่ะและห่อในถุงพลาสติกใสบรรจุในซองกาแฟเบอร์ดี้จำนวน ห้าสิบสาม เม็ดหลังจากนั้นได้สอบถามผู้ต้องหาที่สองและสามรับว่าเป็นคนต่างด้าวลาวหลบหนีเข้ามาโดยผิดกฎหมายจึงได้แจ้งข้อหาดังกล่าวข้างต้นแล้วจึงนำตัวพร้อมของกลางนำส่งสภ.ช่องเม็กดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
มิตซูบิชิปันความสุขให้แก่ลูกค้ามิราจและแอททาสกว่า สี่ร้อยแปดสิบ ครอบครัวกับงานมิตซูบิชิอีโคคาร์คาราวาน สองพันสิบสี่ ค่ะ วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คุณดาวทิพย์องอาจ ผู้จัดการทั่วไปบริษัทมิตซูอุบลราชธานีออโตโมบิลจำกัด เป็นประธานในพิธีเปิดงาน มิตซูบิชิ อีโคคาราวาน สองพันสิบสี่ คาราวานท่องเที่ยวพร้อมทำความดีร่วมกัน ซึ่งจัดกิจกรรมคาราวานท่อง ท่องเที่ยวภายใต้ชื่องาน มิตซูบิชิ อีโคคาราวาน สองพันสิบสี่ ได้รับการตอบรับอย่างดีจากลูกค้าในจังหวัดอุบลราชธานีที่เข้าร่วมกิจกรรมโดยมีทั้งลูกค้าและสื่อมวลชนเข้าร่วมกิจกรรมหลากหลาย ได้แก่การอบรมขับขี่ปลอดภัย เทคนิคการดูแลรักษารถเบื้องต้น พร้อมสนุกกับการเดินทางในรูปแบบคาราวาน ไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่น่าสนใจของจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมทำความดีร่วมกันและลุ้นของรางวัลพิเศษจากมิตซูบิชิตลอดระยะการเดินทางอาทิทริปท่องเที่ยวพร้อมศึกษาธรรมชาติที่เขื่อนสิรินธรแม่น้ำสองสี รวมทั้งมอบอุปกรณ์สร้างห้องสมุดให้กับโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง ห้า ปัจจุบันมิตซูบิชิมีรถยนต์ในกลุ่ม อีโคคาร์ ซึ่งเป็นรถที่มีความโดดเด่นในเรื่องความประหยัดน้ำมัน ความคล่องตัวในการขับขี่ และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันถึง สอง รุ่น ประกอบด้วย มิตซูบิชิ มิราจ และ มิตซูบิชิ แอททรัส โดยมียอดขายรวมเกือบ หนึ่งแสน คัน ทั้งนี้เพื่อเป็นการขอบคุณและตอบแทนลูกค้าที่ไว้วางใจในรถยนต์ อีโคคาร์ ของ มิตซูบิชิ ทางบริษัทจึงได้จัดคาราวานท่องเที่ยว พร้อมชวนลูกค้าทำกิจกรรมเพื่อสังคมร่วมกันโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
วันนี้ทางมิตซูบิชิมอเตอร์ร่วมกับตัวแทนจำหน่ายในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอบสนองลูกค้าด้วยการขอบคุณลูกค้าพาลูกค้าไปท่องเที่ยวคาราวานนะคะ ในกลุ่มของลูกค้าอีโคคาร์นะคะ งานนี้จัดขึ้นเพื่อขอบคุณลูกค้าที่ใช้รถยนต์ของมิตซูบิชิทุกท่านนะคะ แล้วก็เส้นทางที่จะเดินทางไปวันนี้ก็คือจะไปเดินทางไปที่เขื่อนสิรินธรนะคะ แล้วก็จะไปโรงเรียนนิคมสร้างตนเองห้าเพื่อไปมอบของให้กับนักเรียนนะคะ แล้วก็จะไปที่โขงเจียมค่ะ จะไปดูแม่น้ำสองสีค่ะ ก็จะคือจะพาลูกค้าเดินทางคาราวานไป ทั่วนะคะ แล้วก็จะให้รู้ว่าการใช้รถมิตซูมันประหยัดยังไงนะคะ ใช้แล้วก็ดียังไง แล้วก็ทางมิตซูดูแลลูกค้ายังไงค่ะ เราจะได้เห็นข้อเปรียบเทียบว่าเออซื้อรถมิตซูแล้วจะไม่ไม่เสียใจในการใช้รถของมิตซูของเราอะค่ะ ตัวแทนจำหน่ายในจังหวัดอุบลก็ยินดีให้ดูแลลูกค้าของเราทุกทุกท่านนะคะ
ช่วงนี้มาติดตามราคาอาหารสดที่ตลาดสดบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาของเนื้อหมู เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท หมูบดราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่วนราคาปลา ปลานิลราคากิโลกรัมละเก้าสิบบาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท ราคาไก่สด ไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละแปดสิบห้าบาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท ปีกบนราคากิโลกรัมละแปดสิบห้าบาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบห้าบาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบบาท ไข่ไก่เบอร์สองราคาถาดละหนึ่งร้อยห้าบาท ไข่ไก่เบอร์สามราคาถาดละเก้าสิบแปดบาท ส่วนราคาผักสดผักคะน้าราคากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท กะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท กระเทียมราคากิโลกรัมละ หกสิบห้า บาท หอมแดงราคากิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาทค่ะ
ไปติดตามพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองกระจายประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดมุกดาหาร อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา จากนั้นอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดอุบลราชธานีมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ
ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจค่ะ
นักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จะจัดงานกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ วัดหนองว่า ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ผู้มีจิตกุศลสามารถร่วมทำบุญได้ที่ สำนักศิลปะและวัฒนธรรม โทร ศูนย์ สี่ ห้า สาม ห้า สอง ศูนย์ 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 ต่อ หนึ่งศูนย์สามสี่ และ หนึ่งหนึ่งสองสอง มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีกำหนดจัดพิธีฝึกซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้แก่ดุษฎีบัณฑิตจำนวน สิบสาม คน มหาบัณฑิตจำนวน สองร้อยหก คน และบัณฑิตจำนวน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า คน รวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด คน โดยจะมีพิธีซ้อมใหญ่ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ หอประชุมไพรพยอม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญร่วมงานฟูลมูลอุบลราชธานี ในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำมูล ท่าน้ำวัดหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี งานเริ่มเวลา สิบแปด นาฬิกา ชมการประกวดนางนพมาศ ฟูลมูลอุบลราชธานี พร้อมการแสดงบนเวทีอีกมากมาย เทศบาลนครอุบลราชธานีกำหนดจัดงานประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟ ลอยกระทง และการแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่บริเวณท่าน้ำตลาดสดเทศบาลสาม ตลาดใหญ่ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ หก ศูนย์ หก ศูนย์ ถึงสอง ต่อ หนึ่งสามเก้า มาถึงช่วงเฉลยคำถามประจำวันลุ้นรับโทรศัพท์มือถือรุ่นโจอี้จัม สี่จุดศูนย์ จาก ดี แท็ก จำนวนหนึ่งเครื่อง กับคำถามที่ได้ถามไปว่า ดี แท็ก จัดแคมเปญยิ่งอยู่นานยิ่งรักกัน ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่เท่าใด คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่หนึ่งค่ะ ปีที่สอง สำหรับผู้ที่โชคดีสามารถติดต่อรับของรางวัลได้ค่ะ ที่บริษัทราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
ท้ายข่าวในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ และก็รวมไปถึงต้องการเงินลงทุนหมุนเงินไม่คล่องค่ะ ต้องไปที่งาน Thailand Smart Money ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้ ที่ชั้นหนึ่งเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะ และติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไกด์อุบล ดอท คอม และติดตามชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้สองช่องช่องทางค่ะ คือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮักอุบล ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช อาร์ ที วี อุบลค่ะ
วันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วนะคะ เราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ